ทำไมคนกินสมุนไพรเชิงเดี่ยวกินสมุนไพรตัวเดียวนานๆเขาถึงบอกว่าอันตรายล่ะทําลายตับทำลายไตทํำลายปอดทำลายหัวใจทํำลายน้ําเลือดน้ําเหลืองทําลายสมองนู่นนี่นั่นเคยได้ยินไหมหลายคนเคยได้ยินไหมเพราะว่าสมุนไพรเชิงเดี่ยวอะค่ะมันไม่มีสมุนไพรหลักสมุนไพรรองสมุนไพรชีเป้าสมุนไพรต้านพิษนะคะมันไม่มีสมุนไพรที่แบบมาช่วยสมมุติว่าคุณกินสมุนไพรลิกเย็นเย็นเย็นร่างกายเราเย็น แล้วเราไปกินแต่สมุนไพรลิตเย็นลิตเย็นกินแต่ฟ้าทลายโจรยังไม่ทันเป็นไข้เลยล่อฟ้าทลายโจรเป็นปีทุกคนระวังช็อกตายระวังหัวใจทํางานหนักระวังเลือดจางเพราะว่าฟ้าทลายโจรมันเป็นลิตเย็นแล้วทีนี้ร่างกายเราไม่ได้เป็นไข้ไม่ได้มีอุณหภูมิสูงมากแลวไปซัดฟ้าทลายโจรป้องกันไว้ฮะกลัวเป็นโควิดตายก่อนเป็นโควิดค่ะทุกคนเพราะว่าคุณรู้อะไรที่ผิดไง เข้าใจไหมคะเพราะฉะนั้นการที่เราจะรู้อะไรรู้ให้จริงรู้ให้ถูกรู้ให้ใช่เพราะฉะนั้นหาข้อมูลค่ะว่าการกินสมุนไพรเชิงเดี่ยวเดียวเดียวอันเดียวอันเดียวนานๆตับอาจพังได้ไตอาจเสียหายหัวใจเลือดนุ่นนันอาจจะบตืดืดตืดเพราะว่ามันมากเกินไปหัวใจขับออกไม่ได้เอ้ยไม่ใช่ไม่ถึออวัยวะมันขับออกไม่ได้มันมากเกินไปมันโดนทุกวันโดนทุกวันโดนทุกวันแต่ถ้าเกิดเป็นตำลับ ทุกคนคะมันจะเลยอะอ๋อแกเย็นไปใช่ไหมฉันเอาร้อนไปช่วยเฮย้ยแกไปตรงนี้เยอะเกินไปใช่ไหมฉันเอาตรงนี้ไปช่วยเฮย้ยแกไปดูแลเรื่องนี้ใช่ไหมอาฉันเอาเรื่องนี้ไปช่วยมันจะมีหลักรองชี้เป้าต้านพิษค่ะหลายคนไม่เข้าใจอะไรเป้าๆอะไรพิษๆไปเสิร์ชหานะคะสมุนไพรตำหับจะมีสมุนไพรหลักเราต้องการช่วยเรื่องอะไรอย่างเช่นน้ำเลือดน้ำเหลืองหลักเลยนะคะพอน้ำเลือดน้ำเหลืองดีปรับ ค่าเขาเรียกว่าปรับอะไรนะปรับาธาตุได้ร่างกายจะไม่เป็นหวัดเพราะมันบาลานซ์ร้อนเย็นในร่างกายอันนี้คือหลักแล้วลองละอ่ะอ่าลองใช่ไหม,อมเอาอะไรลองดินะหะไรอย่างเงี้ยค่ะสมุนไพรอ,อะไรที่แบบว่าอ๋อโอเคไปดูแลปอดสักหน่อยนึงเนาะ ไปรูแล้วหัวใจสักนิดนึงนะอะไปช่วยให้นอนหลับสบายสักอะไรแบบนี้ค่ะนี่คือสมุนไพรลองชี้เป้าล่ะมันจะชี้เป้าเลยกินเข้าไปปุ๊บใครที่เคยเป็นเบาหวานความดันไขมันใครเคยเป็นโรคอะไรก็ตามพอกินสมุนไพรแรกๆไปสังเกตดูนะมันกระถุ้งให้เลยอ่ะซ่อนโรคไว้ในมึงนี่อะไรเงี้ยปดวดพวกเข่าเออที่ไหนได้ทุกคนเป็นเกาแล้วมันยังไม่แจ้งสมุนไพรมันไปชี้เป้าค่ะ,คะเฮ้ยคุณมีสภาวะเกาแล้วนะ ช่วงนี้ปวดเข่าบ่อยไหมหรือว่าไม่เคยปวดเข่าเลยเพอกินอันนี้ก็ไปกินสมุนไพรเข้าไปปุ๊บเอ้ยทําให้รู้ว่าปวดเข่านั่นแหละมึงเตรียมไปตรวจเกาได้เลยเห็นไหมมันไปชี้เป้าให้เพราะถ้ารอเองเป็นอีกทีมะระยะสี่มะระยะห้าบางคนบอกอ๋อกินปุ๊บรู้เลยว่าเป็นเนื้องอกจริงๆเป็นอยู่แล้วแต่มันรอให้คุณเป็นเยอะๆมันกระทุ้งทีเดียวให้คุณรู้เลยแต่ถ้ากินสมุนไพรที่ นั่นแหละเออมันชี้เป้าทุกคนมันจะไปกระทุ้งให้เรารู้เลยว่าเฮ้ยเรามีอาการผิดปกติตรงนี้นี่ว่าเฮ้ยเรามีน้องอกหรือเปล่าวะรู้สึกตุ๊บตุๆบตุบตุบที่นมอะไรอย่างเงี้ยทุกคนนั่นแหละเขาเรียกว่าการที่กินเข้าไปแล้วมันไปชี้เป้านะคะไปชีเป้าอุ้ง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 ต้านพิษล่ะทุกคนคะต้านพิษก็คือการขับนะคะสมมุติว่าคุณกินมากไปร่างกายคุณไม่ต้องการแล้วมันเยอะเกินไปมันจะขับออกทางเนื่ออุจจาระปัสสาวะอะไรพวกนี้ นะคะเพราะฉะนั้นเราต้องเรียนรู้ค่ะทุกคนการกินสมุนไพรไม่ได้กินกินขนมนะคะเออต้องรู้นิดนึงนะไม่ต้องแปลกใจเลยค่ะว่าทําไมสมุนไพรไทยต่างชาตจิจึงให้ความสนใจให้ความต้องการคุณค้าขนาดเราเป็นแบรนด์ตัวเล็กๆน้อยๆ้อยเป็นแบรน์แบบกระปุกกระปี้ตะมุตตะมินะคะเรายังส่งไปขายแล้วต้องหกเจ็ดสิบประเทศ ทำไมต่างชาติทำไมคนไทยถึงเอาไปขายให้ต่างชาติได้ทำไมต่างชาติยอมรับทำไมญี่ปุ่นถึงให้ใบเซอร์ติฟิเคตเราทำไมเยอรมันถึงให้ใบวางขายใบเซอร์ติฟิเคตเราทำไมเราถึงมีใบออยเยอรมันออออยญี่ปุ่นแล้วก็อเมริกานะคะสามที่นี้ยากสุดยากสุดในการที่จะได้ใบเซอร์ใบออยอะไรอย่างนี้นะคะแล้วทําไมเราถึงมีใบเซอร์ติฟิเคตซ้อนกันสี่ปีซ้อนทุกคน เพราะการยอมรับในสมุนไพรเขาเข้าใจกันหมดแล้วค่ะนะคะว่ามันแตกแขนงออกไปว่าอันนี้รักษานะอันนี้ดูแลนะอันนี้กินเพื่อเออ,อะไรอย่างเงี้ยคือทุกวันนี้คนเก่งอะนะคะคนเก่งแล้วอะ